ชาว Cyber Security เมื่อคืนนอนหลับกันไหมคะ กับเรื่องที่ Microsoft Surprise รัวๆแบบนี้นะคะ ไม่ใช่เซอร์ไพรส์แบบคุณชาวีเนมน้ำตากรรมเทพนะคะเซอร์ไพรส์จริงๆทอนะคะค่ะเหมือนอารมณ์ที่ว่าแบบซาเทียถ้าตัดตัดคลิปเข้ามาได้นะที่ เคียเขาเคยบอกเมื่อปี สอง ปีก่อนแล้วว่า โปรแกรมไม่ต้องมีและอีซอฟต์แวร์นุ่นหนึ่ง สอง number หนึ่ง สอง สาม XDR หนึ่ง Antivirus สอง SIEM สาม ไม่ต้องมีแล้วค่ะ หายไปให้หมดค่ะ ทั้งโลกนี้คนด้วยวงเล็บคนด้วย คนทำงานด้วย เช่น SOC อะไรอย่างเงี้ยที่เข้าไปนะคะ จะเหลือแต่ agent และนี่คือก้าวสำคัญค่ะ หนึ่ง SIEM ระดับ Cloud Native นะคะ ของ Microsoft ที่ชื่อว่า Microsoft Sentinel ทุกคนต้องรู้จักแหละถึงจะไม่ใช้ และเหตุผลที่คุณไม่ใช้ก็เพราะว่าเรื่องของ cost ใช่ไหม ตัดเข้าเรื่องค่ะ การอัปเดตที่สำคัญที่สุดก็คือหัวใจของ Cyber Security ที่สำคัญที่สุดคืออะไรคะ คืออะไรคะ ไม่ใช่ ซี ไอ เ เรื่องเงินค่ะ ถ้าเธอทำงานเรื่อง Cyber Security เธอต้องคุม cost ให้ได้ เธอต้องประหยัดให้ได้มากที่สุดและได้ผลที่ดีที่สุด อาร์ โอ ไอ ต้องเลิศสุด ถูกไหมคะ ให้เจ้านายเขาโอเคแบบว่า ฉันพร้อม embrace solution Cyber Security ของเธอ ถูกไหมเอ่ย เพราะมันคุ้ม อย่าให้เขาตราหน้าเธอว่าเป็น cost factor จ้างเธอมาไม่ได้ทำรายได้มีแต่รายจ่ายนะคะ และนี่คือ keyword ค่ะ Microsoft Sentinel Data Lake หมายความว่าไง คนที่เคยติดตั้ง Microsoft Sentinel จะรู้ว่าอยู่จะต้องติดตั้งบน Log Analytics WorkSpace ซึ่งอยู่บน Azure เพราะฉะนั้นทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น Log Analytics ไม่ว่าจะเป็น Sentinel คุณ spin ออกมาเป็น Instance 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 ใช่ไหมมีได้หลาย Instance มันเป็น PaaS อยู่บน Azure แต่ก็จะคลิปก่อนหน้าค่ะที่เขาเปิดตัวไม่ใช่เปิดตัว แกบังคับแบบว่าแบบจะย้าย Cloud สุดฮิตที่สุดอันเนี้ยนะคะ มาอยู่ภายใต้ Defender เอ็กซ์ ดี อาร์ ที่เป็น SaaS ที่อยู่ภายใต้เว็บสำเร็จรูปเลย security dot microsoft dot com เป็นหนึ่งเดียวกันทั้ง incident ทั้งอะไรต่อมีอะไรข้อมูลทุกอย่าง ซึ่งตอนแรกฉันก็ question ว่า อ้าว ก็เย Sentinel อ่ะขามันต้องผูกกับ Log Analytics อยู่บน Azure ไม่ใช่เหรอ เราจะเรียกเป็น WorkSpace หนึ่ง WorkSpace สอง กันไม่ใช่เหรอ อ๋อ เซอร์ไพรส์มากค่ะคุณแม่ คุณแม่ประสบค่ะ นางเปลี่ยนทุกอย่างเก็บอยู่ในถังเดียวกันที่ชื่อว่า Data Lake รู้จัก Data Lake ไหมคะ Data Lake ก็คือมีข้อมูลอะไรก็โยนโยนไปอยู่ใน lake เดียวกันแหละ แล้วอ้าวจะคุยข้อมูลขึ้นมายังไงคะแม่ แบบมันดูไม่เป็นระเบียบหรือเปล่า เอ ไอ ค่ะ คุณบอกแล้วว่าถึงยุคของ agent แล้ว คุณเธอบอกว่ามันปฏิวัติแล้ว แล้วนางก็ตราหน้าด้วยว่า แค่ cost เรื่องของ data retention คือการเก็บข้อมูลน่ะก็ down ลงมาถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้อธิบายไปยังหรือพูดซ้ำนะคะ ถ้าคนใช้คลาวด์จะรู้ดีนะคะ ว่าเขาจะมี feeling เหมือน feel ผูกขาดหรือ lock in ประมาณหนึ่ง ด้วยการถ้าเกิดคนโยนข้อมูลเข้าไปในคลาวด์เขาเรียกว่า ingress data transfer มักจะฟรีกับทุกเจ้าถูกไหมคะ คนโยนข้อมูลเข้าไปที่คลาวด์นู้นคลาวด์นี้อะไรอย่างเงี้ยไม่มีเสียค่าโอนข้อมูล แต่เมื่อไรก็ตามที่คนเริ่มทรยศนางด้วยการขอดึงข้อมูลออกมาจากคลาวด์เขาออกมาจาก service เขาเข้ามาประมวลผลข้างนอกมันเหมือนหักหลังไงถ้าไม่ไม่ใช้อยู่บนคลาวด์เดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า egress transfer มีราคานะคะ มีต้นทุนและ ไม่ได้ถูกด้วยที่รักแล้ว SIEM อ่ะมันเป็นความ transfer ข้อมูลแบบโอ้โหมหาศาลอยู่แล้วอะพอเข้ามาอยู่ในหนึ่งเดียวกันกับ เอ็กซ์ ดี อาร์ เธอมันมันต้องประหยัดอีกค่าอีกเกรสนี้อีกเยอะมากที่รักมันเลยปฏิวัติไงไม่ได้แค่ช่วยอำนวยความสะดวกให้ เอ ไอ Agent อย่างเดียว และเรื่องที่สองค่ะเขารู้ว่าสมาคมแม่บ้านของเราเนี่ย concern เรื่องเงินมากๆ เพราะฉะนั้นนี่เลยค่ะ Microsoft Defender Threat Intelligence อันนี้คือ Threat Intelligence ค่ะ คือปกติพวกแบบว่าแบบ เอ็กซ์ ดี อาร์ พวก SIEM อะไรเงี้ยพอมี incident incident อะไรเงี้ยเขาก็จะพยายามผูกเอาข้อมูล real time จากข้างนอกเนอะไม่ว่าจะเป็นอ่า ที ที พี อ่า Tactic Technique and Procedure นะคะค่ะหรือว่าแบบ ไอ โอ ซี นะคะ Indicator of Compromise บางคนมี ไอ โอ เอ ด้วยโน่นนี่นั่นอ่ะขี้เกียจมานั่งแยก ส่วนใหญ่ก็เอามาจากแหล่งที่มันฟรีอะ MITRE อย่างเงี้ย MITRE ATT&CK อย่างเงี้ยนะคะก็จะบอก ที ที พี เป็นข้อไหนข้อไหนเป็น reconnaissance เอยอะไรเอยโน่นนี่นั่นแต่ ที ไอ อ่ะถ้าเราซื้อมาจริงๆอะนะคะ มันจะรวมมาจากแบบ third party เจ้าใหญ่ๆ แล้วเขาจะอัปเดต real time นั่นนี่นั่นเอาเป็นของอยุทธศาสตร์ของแก๊งนู้นแก๊งนี้มีธุรกิจที่อยู่ในโซนเดียวกันเป็น industry เดียวกับเธอกำลังโดนโจมตีอยู่เธอต้องรีบจัดการหน่วยนี้นั่นอะไรมันจะอารมณ์ประมาณนั้นแบบ real time ที่แบบเวลาคนทำงานสายเนี้ยนะคะต้องคอยอัปเดตข่าวตลอดเวลาแล้วเจ้านายมักก็จะแบบว่าบังคับใช่ไหมแบบอ่า morning talk ค่ะเธอแบบเมื่อคืนมีอัปเดตอะไรบ้างอะไรเงี้ยอะไรให้ฉันฟังว่าเรื่องข่าวอะไรเงี้ยใช่ไหมคือสายนี้ต้องตามข่าวเนี่ยแล้ว อี เอ็ม ดี ที ไอ เนี่ยตอนแรกอะออกมา สามสี่ ปีใช่ไหมราคาไม่ได้แบบน่ารักเลยเธอ เอส เอ็ม อี อย่างดิฉันเห็นแล้วแบบ oh my god นะคะแต่มันเป็น subscription ต่อต่อเดือนไงต่อเดือนละแสนเอาประมาณนั้นแต่เปิดตัวฟรีแล้วค่ะ ฟรีแล้วค่ะ เพียงคุณแบบว่ามาอยู่ในลัทธิที่แบบ เอ็กซ์ ดี อาร์ รวมร่างกับ SIEM บน security dot microsoft dot com นางจัด เอ็ม ดี ที ไอ ที่เคยแบบว่า high costly มากเนี่ย ฟรี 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 ภาษาอยู่ในทั้ง incident ภาษาอยู่ในทั้ง case management ทุกอนูฟรีนะคะ ลิงก์เรียบร้อย ซึ่งแน่นอนทั้งเรื่องสองอย่างนี้ที่เป็นข่าวใหญ่เนี่ย นางก็จะรวมฮิตกันเพื่อปูทางไปสู่โลกแห่ง agent แทนคนค่ะ SOC ค่ะที่รัก ใครทำงาน SOC นะคะ ระวังนะคะอะไรเงี้ยแม้แต่ pen test ก็เหอะเธอคนที่ทำมานั่งทำรายงรายงานอะไรเงี้ยช่องโหว่วิธีแก้ไขอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็เป็น เอ ไอ หมดแล้วล่ะ เป็น agent หมดแล้วเนี่ยทำยังไงดีล่ะคะ แล้วไม่พอ อุ้ยพินพี่เมื่อคืนเปิดตัวรวมมากนะคะ อย่างเว็บที่แบบว่าเอาไว้เช็คความพร้อมของความปลอดภัยด้าน เอ ไอ Microsoft ก็ทำนี่เว็บอันนี้ฟรีเหมือนกัน เอาองค์กรของเธอไปประเมินได้เรียบร้อยสวยงามตรงตามแบบ NIST ซี เอส เอฟ สองจุดศูนย์ มีก็เรียบร้อย อะไรอย่างเงี้ยโทแบบเมื่อคืนแบบมันรวมมากแล้วฉันคิดว่ามันจะต้องมีอัปเดตรัวๆๆกว่านี้อีก เหมือนยิ่งกว่า Microsoft Ignite อีกนะคะ แบบคุณพี่เซอร์ไพรส์ไม่บอกไม่กล่าว เออ มีอะไรอีกคะ อัดขึ้นมาเลยค่ะ แล้วแล้วชีวิตฉันจะอยู่รอดได้ไหมในฐานะที่เป็นมนุษย์นะคะ agent มาแทนแน่นอน